าธุแม่นางธรณียายโอบนะขอน้ำใช้เบิ่งเน้ออดอยากนะปีนี้ขอให้ฝนฟ้าดียายมันแห้งมันแรงเพราะยายโอบอดน้ำเท่าแล้วถ้าน้ำไม่ไหลเอารถไปสายหนองน้ำมาไม่รอด เด้อขอให้ ยายโอบสมปรารถนาเด้อคุณพระคุณเจ้าเทพยดาแม่นางธรณี
ยายโอบค่ะ นางสำรวยจตุกูลอายุ 73 ปีและจุดธูปไหว้แท็งก์น้ำบอกกล่าวแม่ธรณีนะคะคือแท้งเนี้ยมันตั้งอยู่ข้างบ้านแกอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลตาเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์แกเดือดร้อนไม่มีน้ำใช้คิดดูก็แท้งขนาดอยู่ตรงนี้แล้วยังต้องซื้อน้ำใช้ยายโอบแกเล่าว่าเนี่ยเมื่อปี 2542 ย้อนไปนู่นนะเทศบาลมาขอที่ดินสร้างแท็งก์น้ำให้ชาวบ้านในพื้นที่ใช้ตลอด 26 ปีทางเทศบาลก็นำน้ำมาเติมให้ตลอดนั่นแหละจนกระทั่งพอปี 2550 เทศบาลเดินท่อประปาตามบ้านเรือนจากนั้นแหละน้ำไม่ค่อยไหลเลยบางครั้งเปิดออกมาฟู่มีแค่ลมแต่น้ำไม่มา
อืม
และบางครั้งน้ำมาน้ำก็ขุ่นตั้งแต่นั้นไม่มีน้ำมาเติมลงแท็งต้องอาศัยรองน้ำฝนใช้บ้างแต่น้ำฝนมันก็ไม่เพียงพอค่ะโดยเฉพาะช่วงแล้งน้ำในแท้งหมดต้องไปตักที่บ่อสาธารณะห่างจากหมู่บ้านไปไกลเป็นกิโล ถามว่าคนหนุ่มคนสาวเนี่ยก็คงพอไหวแต่คนเฒ่าคนแก่ทำยังไงไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงก็ต้องไปซื้อน้ำจากรถเข็นกันเอานะคะ
ไอ้น้ำดื่มน่ะคือต้องซื้อเขาอยู่แล้วแต่น้ำใช่น่ะคนไหนเขามีประปา เขามีเจาะ เขาเจาะในที่เขาก็ได้ใช้สบายจ้ะ ถ้าคนไม่มีก็ต้องเอารถไปใส่เอาจากที่อื่นจ้ะไม่ใช่ตอนเดือนเมษานะจ้ะแรงแค้นมากจ้ะ น้ำน่ะเวลาเข้าห้องน้ำแทบจะไม่มีน้ำจะชำระจ้ะ ที่นี่ก็มันลำบากมากถึงอยากให้ท่านน่ะช่วย
ขณะเดียวกันนางอุบลคุณวงอายุ 59 ปีรับจ้างเข็นน้ำมาขายในหมู่บ้านบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยคือผู้สูงอายุทั้งนั้นแหละไม่มีแรงไปตักน้ำเองตอนนี้ก็หวังพึ่งนายกนั่นแหละช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยนะคะหวังพึ่งนายกเทศมนตรีนะทีมข่าวเราก็เดินทางไปยังเทศบาลไปสอบถามท่านนายกเทศมนตรีแต่ว่าเราได้รับคำตอบมาว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลใดๆและยังไม่มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าท่านอยากชี้แจงนะคะ ก็ได้นะจริงๆ
อืม
ค่ะ
ครับ
เชื่อว่าชาวบ้านหลายๆท่านอยากฟังอยู่นะคะ
ซึ่งมันก็น่าตกใจนะว่ามีคนไทยอีกจำนวนมากเลยที่ยังเข้าไม่ถึงน้ำสะอาดอะเนาะ
ค่ะ ในยุคนี้
ค่ะ